สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการสอนในหัวข้อที่ 10.4 การลำเลียงอาหารถ่ายทอดความรู้โดยครูปุญญพรค่ะ โดยหัวข้อนี้นะคะเป็นหัวข้อที่ 4 หรือก็คือหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะในบทที่ 10 เรื่องการลำเลียงของพืชนะคะซึ่งอยู่ภายในหนังสือเรียนชีววิทยาม.5 เล่ม 3 ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะมีจุดประสงค์ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะอธิบายกลไกการลำเลียงอาหารในพืชได้ค่ะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงส่วนใหญ่เกิดขึ้นที่ใบค่ะโดยพืชนะคะได้รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านทางปากใบเพื่อสร้างอาหารที่จะนำไปใช้ในการดำรงชีวิตการเจริญเติบโตและสะสมในส่วนต่างๆของพืชค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าพืชเนี่ยมีการลำเลียงอาหารที่สร้างขึ้นมานี้นะคะไปยังส่วนต่างๆของพืชได้อย่างไร ถ้าใครยังตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาศึกษาไปพร้อมๆกันจากบทเรียนนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันที่หัวข้อการศึกษาการเคลื่อนย้ายอาหารในพืชค่ะซึ่งได้มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเลยนะคะที่ทำการศึกษาในหัวข้อนี้โดยจากการศึกษาของ มาเชโล มัลพิจินะคะซึ่งเขาได้ทำการควั่นรอบเปลือกลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ชนิดหนึ่งนะคะโดยให้รอยควั่นนะคะห่างกันประมาณ2เซนติเมตรค่ะ และลอกส่วนเปลือกลำต้นบริเวณรอยควั่นนี้ออกนะคะ เมื่อปล่อยให้พืชเจริญต่อไประยะหนึ่งเนี่ยพบว่าเปลือกลำต้นบริเวณเหนือรอยควั่นนะคะมีการพองออกดังรูปนี้ค่ะ โดยในเวลาต่อมานะคะ TJ เมสันและ EJ มัสเคลค่ะพบว่าการควั่นเปลือกลำต้นพืชดังกล่าวนี้นะคะไม่มีผลต่อการคายน้ำค่ะเนื่องจากว่าไซเลมนะคะยังคงสามารถที่จะลำเลียงน้ำได้ค่ะ ในขณะที่ส่วนของลำต้นเหนือรอยควั่นที่มีการพองออกนี้นะคะเนื่องจากมีการสะสมของน้ำตาลที่ไม่สามารถลำเลียงผ่านเนื้อเยื่อโฟลเอมมายังส่วนด้านล่างของลำต้นได้ค่ะ จากการศึกษาเหล่านี้นะคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองตอบคำถามต่อไปนี้ดูค่ะ คำถามนะคะนักเรียนคิดว่าส่วนของเปลือกลำต้นที่ถูกลอกออกควรจะเป็นเนื้อเยื่อชนิดใดค่ะ และเพราะเหตุใดน้ำตาลจึงไม่สามารถที่จะลำเลียงผ่านมายังส่วนด้านล่างของลำต้นจนทำให้เกิดการพองของเปลือกลำต้นบริเวณเหนือรอยควั่นค่ะ10 วินาทีนะคะเริ่มได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคำตอบของคำถามแรกนะคะส่วนของเปลือกลำต้นที่ถูกลอกออกเนี่ยควรจะเป็นบริเวณเนื้อเยื่อ epidermis cortex และ phloem ซึ่งเรียงตัวเป็นวงอยู่ทางด้านนอกของลำต้นค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ เนื่องจากอย่างที่เราตอบไปเมื่อสักครู่นะคะว่าโฟลเอมเนี่ยคือส่วนที่ถูกลอกออกไปด้วยนะคะซึ่งการที่โฟลเอมถูกลอกออกไปเนี่ยก็จะทำให้ท่อที่เกิดจากการเรียงตัวนะคะของ sieve tube member เนี่ยถูกตัดขาดออกจากกันค่ะดังนั้นนะคะน้ำตาลที่ถูกลำเลียงมาตามโฟลเอมนะคะจึงไม่สามารถที่จะไปสู่ส่วนของลำต้นที่อยู่ด้านล่างได้ค่ะและมาสะสมอยู่บริเวณเหนือรอยควั่นนะคะจนทำให้เกิดลักษณะการพองออกของเปลือกลำต้นบริเวณเหนือรอยควั่นค่ะ และครูยังมีอีกหนึ่งคำถามนะคะโดยจากการทดลองที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการควั่นเปลือกลำต้นพืชใบเลี้ยงคู่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าหากว่าเราทำการทดลองนี้นะคะโดยควั่นรอบเปลือกลำต้นอ้อยและลอกส่วนเปลือกบริเวณรอยควั่นออกนะคะนักเรียนคิดว่าจะได้ผลเช่นเดียวกับการทดลองของเมาพิจิเมื่อสักครู่หรือไม่เพราะเหตุใด 10 วินาทีนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ คำตอบนะคะน่าที่จะได้ผลแตกต่างกันถูกไหมคะเพราะว่าอ้อยเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะซึ่งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนี่จะมีเนื้อเยื่อลำเลียงกระจายอยู่ทั่วไปในลำต้นค่ะดังนั้นเราจึงพบโฟลเอมนะคะเรียงกระจายอยู่ทั่วเนื้อเยื่อดังที่เห็นเป็นตำแหน่งสีฟ้าที่คุณครูเลเบลไว้ให้ดูอยู่ตอนนี้นะคะเป็นตำแหน่งโดยประมาณของเนื้อเยื่อโฟลเอมค่ะ ซึ่งเมื่อเราควั่นเปลือกของลำต้นออกไปนะคะจึงยังสามารถที่จะลำเลียงอาหารผ่านเนื้อเยื่อโฟลเอมที่อยู่บริเวณด้านในของลำต้นนะคะดังนั้นจึงไม่เกิดการสะสมของอาหารในบริเวณเหนือรอยควั่นค่ะ โดยการลำเลียงอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะมีทิศทางจากใบไปยังส่วนต่างๆซึ่งสร้างอาหารได้น้อยหรือไม่มีการสร้างอาหารค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์นะคะได้มีการศึกษาการลำเลียงน้ำตาลในพืชโดยให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีคาร์บอน 14 นะคะแก่พืชที่ใบในตำแหน่งต่างๆดังรูปที่แสดงอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้นะคะจะผ่านเข้าสู่พืชทางปากใบค่ะและถูกพืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ และหลังจากที่ทดลองให้ต้นพืชได้รับแสงเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ แล้วนำเนื้อเยื่อส่วนต่างๆมาตรวจสอบหาน้ำตาลที่มีคาร์บอน 14 ค่ะ ผลการตรวจสอบนะคะพบว่า ในชุดการทดลองที่ 1 นะคะ พบน้ำตาลที่มีคาร์บอน 14 ที่ส่วนล่างของพืชค่ะ ส่วนจากชุดการทดลองที่ 2 นะคะ พบน้ำตาลที่มีคาร์บอน 14 ที่บริเวณส่วนยอดของพืชค่ะ และจากชุดการทดลองที่ 3 นะคะ พบน้ำตาลที่มีคาร์บอน 14 ที่ส่วนบนและส่วนล่าง หรือก็คือพบในทุกส่วนของพืชค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ จะพบคาร์บอน 14 ใน sieve tube ค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าจะสรุปทิศทางการลำเลียงน้ำตาลของโฟลเอมได้ว่าอย่างไร จะเห็นได้ว่านะคะ พืชเนี่ยมีการลำเลียงอาหารผ่านโฟลเอม โดยมีการลำเลียงจากบริเวณใบ ซึ่งเป็นแหล่งที่มีการสร้างอาหารนะคะ เรียกว่าแหล่งสร้างค่ะ ไปยังบริเวณที่มีการสร้างอาหารได้น้อย หรือไม่มีการสร้างอาหารนะคะ เรียกว่าแหล่งรับ เช่น ยอดหรือรากนะคะ โดยทิศทางการลำเลียงอาหารนะคะ จะมีทั้งขึ้นไปสู่ยอดนะคะ และลงไปสู่รากค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะ จะแตกต่างจากการลำเลียงน้ำและธาตุอาหารในไซเลม ซึ่งนักเรียนได้เรียนมาแล้วนะคะ ซึ่งจะมีทิศทางจากรากไปสู่ยอดเท่านั้นค่ะ โดยพืชนะคะ มีการลำเลียงอาหารผ่านทาง sieve tube ในโฟลเอม ซึ่งสารที่พบในโฟลเอมนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำตาลซูโครสค่ะ อันนี้เป็นส่วนของความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ โฟลเอมเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่ประกอบด้วยเซลล์หลายชนิดค่ะ อย่างในรูปนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่ามีทั้งไฟเบอร์ sieve tube member เซลล์ companion และเซลล์ parenchyma นะคะ ดังนั้นจึงเป็นการยากค่ะที่จะสกัดเอาของเหลวจาก sieve tube ในโฟลเอม โดยที่ไม่ให้ปนเปื้อนสารที่อยู่ในเซลล์อื่นๆเลยค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ จึงใช้เพลี้ยอ่อนในการศึกษาของเหลวดังกล่าวค่ะ เนื่องจากว่าเพลี้ยอ่อนนะคะ จะหาอาหารโดยใช้ส่วนปากซึ่งมีลักษณะเป็นหลอดยาวนะคะ เจาะเข้าไปใน sieve tube ของใบหรือลำต้นค่ะ การศึกษาของเหลวที่ถูกลำเลียงผ่านโฟลเอมนะคะ จึงใช้วิธีทำให้เพลี้ยอ่อนเนี่ยสลบโดยการรมด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในขณะที่เพลี้ยอ่อนนี้นะคะกำลังดูดของเหลวจาก sieve tube ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้เลเซอร์ตัดส่วนปากของเพลี้ยอ่อนค่ะ โดยให้ปลายข้างหนึ่งนะคะ ยังเจาะอยู่ในภายใน sieve tube ค่ะ ซึ่งแรงดันภายใน sieve tube นะคะ จะดันให้ของเหลวเนี่ยไหลออกมาจากส่วนรอยตัดของส่วนปากนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์จึงสามารถที่จะนำของเหลวที่ลำเลียงผ่าน sieve tube นะคะ มาทำการศึกษาได้ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนตอบคำถามตรวจสอบความเข้าใจในหนังสือเรียนเล่ม 3 หน้าที่ 124 ซึ่งมีข้อมูลดังนี้ค่ะ ในการศึกษาการลำเลียงน้ำตาลในโฟลเอมของต้นพืชนะคะ ซึ่งมีเนื้อไม้นะคะ โดยใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีคาร์บอน 14 ค่ะ ซึ่งเขาได้ทำการทดลองโดยตัดใบในแต่ละต้นออกนะคะ ให้เหลือเพียง 1 ใบนะคะ ให้มีหน้าตาดังที่แสดงอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วทำลายโฟลเอมที่ตำแหน่ง X และหรือตำแหน่ง Y ค่ะ ก่อนที่จะให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่มีคาร์บอน 14 กับต้นพืชดังรูปค่ะ ซึ่งเขาได้ทำการทดลองทั้งหมด 4 ชุดการทดลองด้วยกันนะคะ การทดลองชุดกนะคะ ไม่มีการทำลายโฟลเอมค่ะ ทั้งตำแหน่ง X และตำแหน่ง Y เลยค่ะ การทดลองชุดขอค่ะ ทำลายโฟลเอมที่ตำแหน่ง X การทดลองชุดคอทำลายโฟลเอมที่ตำแหน่ง Y และการทดลองชุดงอนะคะ ทำลายโฟลเอมทั้งที่ตำแหน่ง X และตำแหน่ง Y ค่ะ จากนั้นนะคะ เขาได้ตั้งชุดการทดลองให้รับแสง และตรวจสอบปริมาณสารประกอบที่มีคาร์บอน 14 ในตำแหน่งต่างๆของต้นพืชนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนบันทึกข้อมูลของการทดลองทั้ง 4 ชุดนี้เอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับผลการทดลองที่คุณครูจะแสดงให้ดูต่อไปนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นรูปผลการทดลองของชุดการทดลอง 4 ชุดเมื่อสักครู่นะคะ โดยจะแสดงปริมาณสารกัมมันตรังสีคาร์บอน 14 ในตำแหน่งต่างๆ ดังรูป A B C D ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คราวนี้นะคะ คำถามค่ะ นักเรียนคิดว่าผลการทดลองที่ได้ในแต่ละรูป A B C D อันนี้นะคะ สัมพันธ์กับข้อมูลชุดการทดลองใด ที่คุณครูให้นักเรียนบันทึกไว้เมื่อสักครู่กขคงนะคะ และคุณครูอยากให้นักเรียนให้เหตุผลด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใดนักเรียนถึงได้คิดเช่นนั้นค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่อที่จะทำการบันทึกข้อมูลคำตอบนะคะ และเมื่อบันทึกคำตอบเรียบร้อยแล้ว กดเล่นต่อเพื่อที่จะมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และสำหรับใครที่บันทึกคำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ผลการทดลองในรูป A นะคะ สัมพันธ์กับการทดลองชุดกค่ะ เนื่องจากว่ารูป A นะคะ พบคาร์บอน 14 ทั้งส่วนเหนือตำแหน่ง X และใต้ตำแหน่ง Y ค่ะ แสดงว่าไม่มีการทำลายโฟลเอมที่ตำแหน่ง X และตำแหน่ง Y ค่ะ ผลการทดลองในรูป B นะคะ สัมพันธ์กับข้อมูลของชุดการทดลองของค่ะ เนื่องจากว่ารูป B พบคาร์บอน 14 ที่บริเวณใต้ตำแหน่ง Y แต่ไม่พบที่เหนือตำแหน่ง X ค่ะ แสดงว่ามีการทำลายโฟลเอมที่ตำแหน่ง X ค่ะ ต่อมานะคะ รูปผลการทดลอง C ค่ะ สัมพันธ์กับข้อมูลการทดลองชุดคอควายค่ะ เนื่องจากในรูป C นี้นะคะ พบคาร์บอน 14 ในบริเวณเหนือตำแหน่ง X แต่ไม่พบที่บริเวณใต้ตำแหน่ง Y ค่ะ ซึ่งแสดงว่ามีการทำลายโฟลเอมที่ตำแหน่ง Y ค่ะ และ ผลการทดลองในรูป D นะคะ สัมพันธ์กับข้อมูลของการทดลองชุดงองูค่ะ เนื่องจากรูป D นี้นะคะ ไม่พบคาร์บอน 14 ทั้งส่วนเหนือตำแหน่ง X และใต้ตำแหน่ง Y ค่ะ แสดงว่ามีการทำลายโฟลเอมทั้งที่ตำแหน่ง X และตำแหน่ง Y ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับตอนนี้นะคะ เรามาสู่หัวข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ หัวข้อที่ 10.4.2 นะคะ กลไกการลำเลียงอาหารค่ะ ในปีพุทธศักราช 2473 นะคะ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่า แอนส์ มุนช์ นะคะ ได้อธิบายกระบวนการลำเลียงอาหารในโฟลเอมค่ะ ซึ่งสรุปได้ว่า น้ำตาลบางส่วนที่พืชสร้างขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในคลอโรพลาสต์นะคะ จะถูกลำเลียงออกมาในไซโทพลาซึม แล้วเปลี่ยนเป็นน้ำตาลซูโครสค่ะ จากนั้นนะคะ ซูโครสจะเคลื่อนย้ายจากเซลล์ในบริเวณที่เป็นแหล่งสร้างไปยังโฟลเอม และถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆ ผ่านทาง sieve tube ค่ะ โดยแบบจำลองการลำเลียงอาหาร ในโฟลเอมของพืชดอกนี้นะคะ อาศัยความแตกต่างของความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างกับ sieve tube member บริเวณแหล่งรับค่ะ ที่จะผลักดันให้เกิดการเคลื่อนที่ของสารในโฟลเอมนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับตรงจุดนี้นะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษาไปพร้อมๆกันจากรูปต่อไปนี้ค่ะ รูปนี้นะคะ คุณครูจะขอใช้มาอธิบายแบบจำลองกลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมของพืชดอกค่ะ ซึ่งซูโครสนะคะ คุณครูจะแสดงแทนด้วยเม็ดกลมๆสีน้ำตาลค่ะ โดยในรูปนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นอยู่ใน sieve tube member ในแต่ละบริเวณนะคะ รวมถึงในเซลล์ในบริเวณแหล่งสร้างนะคะ และในเซลล์ในบริเวณแหล่งรับค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีลูกศรสีน้ำเงิน ซึ่งใช้แทนทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำ และลูกศรสีแดง ซึ่งแสดงแทนทิศทางการเคลื่อนที่ของซูโครสค่ะ โดยที่เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆอธิบายกลไกการลำเลียงอาหารในโฟลเอมของพืชดอก ให้นักเรียนได้ค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละขั้นนะคะ ขั้นแรกนะคะซูโครสเนี่ยจะออกจากแหล่งสร้างเข้าสู่ sieve tube member ค่ะ ความเข้มข้นของสารละลายใน sieve tube member จึงสูงขึ้นนะคะทำให้ชลศักย์ต่ำลงค่ะ ต่อมาขั้นที่2นะคะ ดังนั้นน้ำจากเซลล์ข้างเคียงและ vessel member นะคะ ซึ่งมีชลศักย์สูงกว่า จึงเข้าสู่ sieve tube member โดยออสโมซิสค่ะ ทำให้ความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างสูงขึ้นค่ะ และมาต่อกันที่ขั้นที่3นะคะ ความดันใน sieve tube member ที่สูงขึ้นทำให้สารละลายใน sieve tube member ซึ่งก็มีซูโครสอยู่ในนั้นด้วยนะคะ จะเคลื่อนที่จาก sieve tube member ในบริเวณแหล่งสร้างนะคะ ไปยัง sieve tube member ในบริเวณแหล่งรับที่มีความดันต่ำกว่าค่ะ และขั้นที่4นะคะ ซูโครสจะเคลื่อนที่ออกจาก sieve tube member เข้าสู่เซลล์ในเนื้อเยื่อบริเวณแหล่งรับค่ะทำให้ความเข้มข้นของสารละลายใน sieve tube member ลดลง ชลศักย์จึงสูงขึ้นค่ะ และมาต่อกันที่ขั้นที่ 5 นะคะ เมื่อชลศักย์ใน sieve tube member สูงขึ้น น้ำจาก sieve tube member นะคะ จึงเคลื่อนที่ออกสู่เซลล์ข้างเคียงและ vessel member โดยออสโมซิสค่ะ ทำให้ความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งรับต่ำลงค่ะ ตรงจุดนี้ยังจำกันได้อยู่นะคะ ความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งสร้างสูง ความดันใน sieve tube member บริเวณแหล่งรับต่ำ จึงทำให้ยังคงมีความแตกต่างของความดันใน sieve tube member ระหว่างบริเวณแหล่งสร้างและแหล่งรับนะคะ การลำเลียงสารในโฟลเอมจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าพืชเนี่ยมีการลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆได้อย่างไรค่ะ เรามาสรุปเนื้อหาของบทเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ พืชนะคะลำเลียงอาหารจากบริเวณแหล่งสร้างไปยังแหล่งรับ โดยอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงจะถูกเปลี่ยนเป็นซูโครสและถูกลำเลียงผ่านทางโฟลเอมโดยอาศัยความแตกต่างของความดันใน sieve tube member ระหว่างบริเวณแหล่งสร้างและแหล่งรับค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในหัวข้อการลำเลียงอาหาร ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในบทที่ 10 การลำเลียงของพืชค่ะ จะเห็นได้ว่าการดำรงชีวิตของพืชนะคะจำเป็นต้องมีการลำเลียงน้ำธาตุอาหาร รวมถึงการลำเลียงอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ซึ่งกระบวนการลำเลียงดังกล่าวนะคะ จะเกิดขึ้นผ่านเนื้อเยื่อต่างชนิด และอาศัยกลไกต่างๆ ดังที่ได้ศึกษามาแล้วค่ะ การลำเลียงของพืชนี้นะคะทำให้พืชสามารถลำเลียงสารไปยังส่วนต่างๆ ทั้งสารที่พืชสร้างขึ้นเอง และสารที่พืชได้รับจากภายนอกค่ะ ซึ่งต่างก็ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชนะคะ และอีกกระบวนการที่สำคัญมากๆในพืชก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ซึ่งนักเรียนจะได้ศึกษาในบทต่อไปนะคะ บทที่ 11 ค่ะ สำหรับตอนนี้ สวัสดีค่ะ